บทเรียนชีวิตฟิลิปปอย ตอนที่ ยี่สิบเจ็ด คุณธรรมที่เลอเลิศในการดำเนินชีวิตคริสเตียน ตอนที่หนึ่ง ข้อพระคัมภีร์ ฟิลิปปอยบทที่สี่ ข้อห้าถึงข้อเก้า ในขณะที่อ่านหนังสือฟิลิปปอย เราจะต้องค้นหาว่าปัจจัยพื้นฐานที่ผลักดันให้เปาโลเขียนสิ่งเหล่านี้คืออะไร นี่เป็นสิ่งที่สำคัญ ในบทที่สาม ปัจจัยที่ผลักดันก็คือความจำเป็นในการจัดการกับจิตและร่างกาย เราได้เห็นแล้วว่า ขณะที่เปาโลให้คำชี้แนะแก่วิสุทธิชน เกี่ยวกับการจัดการกับจิตและร่างกายนั้น เขาได้อ้างถึงบุคคลสองกลุ่ม คือพวกที่ร้อนรนในศาสนายูดาย และพวกเอปิกูเรียว ตอนนี้เมื่อเรามาถึงฟิลิปปอยบทที่สี่ ข้อห้าถึงข้อเก้า เราจะเห็นถึงคุณธรรมที่เลอเลิศแปดประการ เราจะต้องถามถึงสาเหตุที่เปาโลต้องกล่าวถึงคุณธรรมเหล่านี้ เมื่อเขาเขียนมาถึงจุดนี้ บทที่สี่เป็นถ้อยคำสรุป ขณะที่เขียนบทสรุป เปาโลก็ยังคงถูกผลักดันจากปัจจัยที่เป็นเหตุให้เขาเขียนสามบทแรก เขายังใคร่ครวญถึงเรื่องของการคิดในสิ่งเดียวกัน โดยการเพียรพยายามแสวงหาพระคริสต์และชื่นชมยินดีในองค์พระผู้เป็นเจ้า เพื่อจะรับสุขความอุดมสมบูรณ์ของพระคริสต์ ในสามบทแรกของฟิลิปปอย เปาโลกล่าวถึงความเที่ยงแท้ทางภายในแห่งประสบการณ์ที่มีต่อพระคริสต์ ทว่าก่อนที่จะถึงบทที่สี่ เขายังไม่ได้ยกตัวอย่างที่บรรยายถึงการสำแดงทางภายนอกของความเที่ยงแท้นี้เลย ถ้าเรารับสุขพระคริสต์และมีประสบการณ์ต่อพระองค์ เราก็จะมีความเที่ยงแท้ทางภายในบางประการ ความเที่ยงแท้ทางภายในนี้ย่อมทำให้เกิดการสำแดงทางภายนอก ในบทที่สี่ ข้อห้าถึงข้อเก้า เราจะเห็นถึงการสำแดงออกซึ่งความเที่ยงแท้ทางภายในนี้อย่างครบบริบูรณ์ คือการสำแดงที่ครบบริบูรณ์ของชีวิตที่ได้ดำเนินชีวิตพระคริสต์ ในฟิลิปปอยบทที่หนึ่งข้อยี่สิบเอ็ด เปาโลประกาศว่า เพราะว่าสำหรับข้าพเจ้านั้น การที่มีชีวิตเป็นอยู่ก็คือพระคริสต์ ข้อความนี้เป็นพยานถึงความเที่ยงแท้ทางภายในของเปาโล แต่การสำแดงที่แท้จริงของชีวิตที่ได้ดำเนินชีวิตพระคริสต์นั้นคืออะไร เราจะพบการสำแดงนี้ได้ในคุณธรรมที่ถูกเรียบเรียงไว้ในบทที่สี่ ข้อห้าถึงข้อเก้า ในหลักการเดียวกัน ในบทที่สอง เปาโลได้วางพระคริสต์ไว้เป็นแบบอย่างของเรา สมมติว่าเรายึดพระคริสต์ผู้ตรึงกางเขนและถูกยกชูเป็นแบบอย่างของเรา การสำแดงของชีวิตที่ดำเนินชีวิตตามแบบนี้คืออะไร การสำแดงนี้ก็อยู่ในบทที่สี่ ข้อห้าถึงข้อเก้า ถ้อยคำของเปาโลซึ่งอยู่ในบทที่สามก็เป็นเช่นนี้เหมือนกัน ในที่นั้นเปาโลกล่าวถึงการเห็นว่าสิ่งสารพัดเป็นการสูญเสีย กระทั่งเห็นว่าเป็นเหมือนหยากเยื่อ เพื่อจะได้รับพระคริสต์ หากคนผู้หนึ่งได้ปรับโทษปรัชญา ปฏิเสธวัฒนธรรม และละทิ้งศาสนา โดยเห็นว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นเหมือนหยากเยื่อ เพื่อจะได้รับพระคริสต์แล้ว การดำเนินชีวิตของคนผู้นั้นจะมีการสำแดงออกอย่างไร คนเช่นนี้จะดำเนินชีวิตเช่นไร การสำแดงในความเป็นจริงของการดำเนินชีวิตนี้จะเป็นอย่างไร เราก็ยังคงต้องชี้ให้เห็นว่าการสำแดงนี้อยู่ในฟิลิปปอยบทที่สี่ข้อห้าถึงข้อเก้า แม้ฟิลิปปอยจะเป็นหนังสือที่สั้น แต่ปัจจัยต่างๆที่ผลักดันให้เขียนหนังสือเล่มนี้กลับอุดมสมบูรณ์และล้ำลึกมาก ในข่าวสารเหล่านี้เราพยายามที่จะขุดลงไปสู่ส่วนลึกของฟิลิปปอยเพื่อจะเผยให้เห็นถึงปัจจัยเหล่านี้ ขณะที่เราพิจารณาดูบทที่สี่ เราก็ยังคงมีจุดประสงค์เช่นนี้ ปัจจัยที่ผลักดันให้เปาโลเขียนบทสรุปอย่างนี้คืออะไร ทำไมเขาจึงกล่าวถึงความโอนอ่อนผ่อนปลนและความกระวนกระวายทันที หลังจากที่ได้กล่าวถึงการชื่นชมยินดีในองค์พระผู้เป็นเจ้า เหตุใดเขาจึงยกคุณธรรมบางประการมากล่าวเป็นอันดับต่อไป เหตุใดคุณธรรมเหล่านี้จึงไม่รวมถึงการแบ่งแยกบริสุทธิ์ การมีชัยชนะและความอดทน ปัจจัยพื้นฐานที่คอยผลักดันอยู่ภายในให้เปาโลเขียนบทสรุปนี้ก็คือ ความจำเป็นที่จะต้องแสดงให้เห็นถึงการสำแดงออกของชีวิตที่ได้ดำเนินชีวิตพระคริสต์ ยึดพระคริสต์เป็นแบบอย่าง เห็นว่าทุกสิ่งที่เกี่ยวกับศาสนา ปรัชญา และวัฒนธรรม เป็นเหมือนหยากเยื่อ และรับสุขพระคริสต์เป็นทุกสิ่ง เมื่อมีเรื่องนี้เป็นแรงผลักดัน เปาโลจึงได้เขียนบทที่สี่ไว้เป็นบทสรุปของหนังสือจดหมายฉบับนี้ หัวข้อของข่าวสารตอนนี้คือ คุณธรรมที่เลอเลิศในการดำเนินชีวิตคริสเตียน แต่เราอาจตั้งชื่อข่าวสารตอนนี้ว่า การสำแดงออกของชีวิตที่ดำเนินชีวิตพระคริสต์ก็ได้ ซึ่งการตั้งชื่อแบบหลังยังลึกซึ้งและล้ำลึกมากกว่าแบบแรกเสียอีก ถ้อยคำที่อยู่ในหนังสือฟิลิปปอยตอนนี้ ได้แสดงถึงการสำแดงออกของชีวิตที่ได้ดำเนินชีวิตพระคริสต์ ซึ่งก็คือชีวิตที่ได้ยึดพระคริสต์เป็นแบบอย่าง และเห็นว่าสิ่งสารพัดเป็นเหมือนหยากเยื่อ เพื่อจะได้รับพระคริสต์มากขึ้น โรมันหนึ่ง ความโอนอ่อนผ่อนปรน การแรกแห่งการสำแดงออกของชีวิตที่ได้ดำเนินชีวิตพระคริสต์ก็คือความโอนอ่อนผ่อนปรน ในฟิลิปปอยบทที่สี่ข้อห้ากล่าวว่า จงให้คนทั้งหลายทราบถึงความโอนอ่อนผ่อนปรนของท่าน อีกสักครู่เราจะเห็นว่า ด้านที่สองก็คือความไม่กระวนกระวาย ในชีวิตที่ดำเนินชีวิตพระคริสต์นั้น มีแต่ความโอนอ่อนผ่อนปรน แต่ไม่มีความกระวนกระวาย ไม่กังวลใจ เปาโลเห็นว่าความโอนอ่อนผ่อนปรน และการปราศจากความกระวนกระวายนั้น เป็นสองด้านแรกของการสำแดงออกของชีวิตที่ดำเนินชีวิตพระคริสต์ ชีวิตที่ดำเนินชีวิตพระคริสต์นั้นย่อมสงบ สงบสุข มีสันติสุข และเงียบสงบ ในทางตรงข้าม ชีวิตที่โกลาหลนั้นเป็นชีวิตที่ดำเนินชีวิตซาตาน ความโอนอ่อนผ่อนปรน เป็นองค์ประกอบที่สำคัญที่สุดในชีวิตที่สงบสุข ความโอนอ่อนผ่อนปรนก็คือการปฏิบัติต่อผู้อื่นอย่างมีเหตุผล และเห็นอกเห็นใจ ไม่เข้มงวดในการเรียกร้องสิทธิที่ชอบด้วยกฎหมาย หากเราอยากจะดำเนินชีวิตที่สงบ เราก็ต้องมีความโอนอ่อนผ่อนปรน ความโอนอ่อนผ่อนปรนยังรวมถึงความอดทนและความพอเหมาะพอดี แต่ก็ยังเหนือกว่านั้นอีก ถ้าท่านมีความโอนอ่อนผ่อนปรน ท่านก็จะไม่โต้แย้งกับผู้อื่น ต่อสู้กับผู้อื่น หรือเถียงกับผู้อื่น ท่านอาจมีหลายอย่างที่อยากจะพูด แต่ท่านจะมีความอดทนและความพอเหมาะพอดีในการปฏิบัติต่อผู้อื่น และจะไม่พูดตอบโต้ การยั่วโทสะ หรือการทำให้เคืองแต่อย่างใด สมมติว่ามีพี่น้องหญิงกลุ่มหนึ่งใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน พี่น้องหญิงที่มีความล้ำค่าที่สุดก็คือผู้ที่โอนอ่อนผ่อนปรนมากที่สุด เมื่อประสบกับความลำบาก เธอก็จะสงบเงียบ แม้คนอื่นทำให้เธอขุ่นเคือง เธอก็ไม่โต้กลับ แต่พี่น้องหญิงที่ไม่โอนอ่อนผ่อนปรน จะตอบโต้อย่างง่ายดาย ถ้ามีใครทำให้เธอขุ่นเคือง การดำเนินชีวิตของพวกเธอก็จะไม่สงบ ไม่สงบสุข ไม่พอเหมาะพอดี ชีวิตคริสเตียนที่ถูกต้องนั้นเป็นชีวิตที่สงบ การดำเนินชีวิตเช่นนี้ ย่อมหมายความว่าเราไม่โต้แย้งหรือต่อสู้กับผู้อื่น ความโอนอ่อนผ่อนปรนเป็นสิ่งที่ตรงข้ามกับการชิงดีชิงเด่น และการเห็นแก่เกียรติที่ว่างเปล่า ซึ่งเป็นสองเรื่องที่อยู่ในด้านลบ ซึ่งเปาโลได้กล่าวถึง ความโอนอ่อนผ่อนปรนยังตรงข้ามกับการบ่นและการถกเถียงกันอีกด้วย วิสุทธิชนบางคนมักมีการชิงดีชิงเด่น และเห็นแก่เกียรติที่ว่างเปล่า ขณะที่บางคนก็มักจะบ่นและถกเถียงกัน เมื่อใดที่เรามีการชิงดีชิงเด่น การเห็นแก่เกียรติที่ว่างเปล่า การบ่น และการถกเถียงกัน เมื่อนั้นก็จะไม่มีความสงบ ไม่มีความราบรื่น และไม่มีความโอนอ่อนผ่อนปรน ข้าพเจ้าได้เรียนรู้มาจากประสบการณ์ของข้าพเจ้าว่า ด้านแรกของชีวิตที่ดำเนินชีวิตพระคริสต์ก็คือความสงบสุข ถ้าเราดำเนินชีวิตพระคริสต์เราก็จะไม่โต้แย้งกับผู้อื่น เราจะรู้ว่าแม้แต่คำพูดที่สงบของเรานั้น ควรจะพูดเมื่อไรจึงจะเป็นเวลาที่เหมาะสม แม้แต่คำพูดที่สงบหากพูดผิดเวลาก็อาจนำไปสู่การโต้แย้งกันได้ หากท่านตอบโต้ทันทีที่มีคนทำให้ท่านขุ่นเคือง คำพูดของท่านย่อมไม่มีความโอนอ่อนผ่อนปรน ถ้ามีใครโกรธท่าน ทางที่ดีที่สุดคือท่านต้องไม่พูดอะไรเลย จงใช้ความโอนอ่อนผ่อนปรนรอจนถึงเวลาที่เหมาะสมแล้วค่อยเอ่ยคำพูดที่สงบ สำหรับพี่น้องทั้งชายและหญิงที่สมรสแล้ว นี่คือเรื่องสำคัญเป็นพิเศษเลยทีเดียว ถ้าสามีหรือภรรยาของท่านชอบโต้เถียง ท่านจงระวังการพูดของท่านให้ดี แม้แต่การไม่ร้องออกพระนามของพระองค์ออกมาดังๆก็ยังเป็นการกระทำที่มีปัญญา เพราะการร้องเรียกเช่นนั้นอาจก่อปัญหาขึ้นได้ แทนที่จะพูดออกไปท่านจงให้ตัวเองสงบลง ร้องเรียกพระนามของพระองค์อยู่ข้างใน และรอจนกระทั่งสถานการณ์สงบลงแล้วท่านจึงค่อยพูด เรื่องนี้สอนกันง่ายแต่ปฏิบัติได้ยากมาก การจะดำเนินชีวิตเช่นนี้ได้นั้นต้องมีพระคุณ เมื่อภรรยาของพี่น้องชายคนหนึ่งโกรธเขา ก็ง่ายที่เขาจะถูกยั่วโทสะด้วย เขาอาจโกรธจัดจนอารมณ์พลุ่งพล่าน ชั่วขณะนั้นการที่จะสงบลงจนสงบสุขนั้นเป็นสิ่งที่ยากมาก ด้วยเหตุนี้เราจึงจำเป็นต้องมีพระคุณขององค์พระผู้เป็นเจ้า การที่จะโอนอ่อนผ่อนปรนในสถานการณ์เช่นนี้ได้นั้นจะต้องใช้พระคุณมากทีเดียว แต่ถ้าเราฝึกที่จะสงบลงโดยพระคุณขององค์พระผู้เป็นเจ้า บรรยากาศก็จะสงบสุขได้ในที่สุด จากนั้นเวลาที่เหมาะสมในการพูดคำที่สงบก็จะมาถึง ข้าพเจ้าเคยสงสัยว่าหลังจากที่ได้กล่าวถึงสิ่งที่ล้ำลึกในสามบทแรกแล้ว เหตุใดเปาโลจึงกล่าวไว้ในบทที่สี่ข้อห้าว่า จงให้คนทั้งหลายทราบถึงความโอนอ่อนผ่อนปรนของท่าน ถ้าเทียบกับเรื่องที่เปาโลได้กล่าวไว้ก่อนหน้านี้ ความโอนอ่อนผ่อนปรนดูเหมือนจะเป็นเรื่องที่รองลงมา แต่ถ้าพูดกันในทางปฏิบัติจริงแล้ว ความโอนอ่อนผ่อนปรนก็คือบททดสอบ ว่าเราดำเนินชีวิตพระคริสต์จริงหรือไม่ ในข้อห้า เปาโลยังได้กล่าวว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงอยู่ใกล้ มีหลายคนที่อ่านฟิลิปปอยแล้วคิดว่าประโยคนี้หมายถึงการเสด็จมาขององค์พระผู้เป็นเจ้า ข้าพเจ้าก็ไม่ได้บอกว่าข้อนี้จะไม่ได้หมายถึงการเสด็จมาขององค์พระผู้เป็นเจ้าเลย อย่างไรก็ดี ข้าพเจ้าเชื่อว่าความหมายหลักของประโยคนี้ไม่ใช่การเสด็จมาของพระองค์ แต่ความหมายหลักคือการที่องค์พระผู้เป็นเจ้าสถิตอยู่กับเรา องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงอยู่ใกล้ เพราะพระองค์ทรงอยู่กับเรา เมื่อเราดำเนินชีวิตพระคริสต์ยึดพระองค์เป็นแบบอย่างของเรา และเห็นว่าสิ่งสารพัดเป็นการสูญเสียเพื่อจะได้รับพระองค์ เราก็จะรับรู้ได้ว่าพระองค์สถิตอยู่กับเรา พระองค์ทรงอยู่ใกล้ ทั้งในแง่ของระยะทางและกาลเวลา ในด้านระยะทางนั้น พระองค์ทรงอยู่ใกล้ชิดกับเรา พร้อมที่จะทรงช่วยเหลือเราอยู่เสมอ ส่วนในด้านของกาลเวลานั้น พระองค์ก็มาใกล้แล้ว และจะเสด็จมาโดยเร็วพลัน ในเมื่อองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงอยู่ใกล้ เราจะกังวลและเป็นเดือดเป็นร้อนไปทำไม เมื่อเราดำเนินชีวิตพระคริสต์โดยรู้ว่าพระองค์ทรงอยู่ใกล้ เราก็ควรให้คนทั้งปวงรู้ถึงความโอนอ่อนผ่อนปรน ความพอเหมาะพอดีของเรา ข้าพเจ้าขอบอกอีกครั้งหนึ่งว่า นี่คือด้านแรกในการสำแดงออกของชีวิตที่ดำเนินชีวิตพระคริสต์ ขอให้แน่ใจเถิดว่าเมื่อใดที่ท่านดำเนินชีวิตพระคริสต์ เมื่อนั้นท่านก็จะสำแดงความโอนอ่อนผ่อนปรน สำแดงท่าทีที่พอเหมาะพอดี และสงบสุขออกมา แต่เมื่อท่านแข่งแย่งชิงดีชิงเด่น โดยเห็นแก่เกียรติที่ว่างเปล่า หรือเมื่อท่านบ่นและถกเถียงกัน ท่านย่อมจะไม่มีความโอนอ่อนผ่อนปรนเช่นนี้ การขาดความโอนอ่อนผ่อนปรน จึงเป็นข้อพิสูจน์ว่าท่านไม่ได้ดำเนินชีวิตพระคริสต์ บททดสอบแรกของการดำเนินชีวิตพระคริสต์ของเราก็คือ เราได้สำแดงออกซึ่งความโอนอ่อนผ่อนปรนหรือไม่ เมื่อเปาโลสอนให้เราอดทนและแบกรับความลำบากนั้น เขาไม่มีเจตนาให้เราเป็นเหมือนขงจื๊อแต่อย่างใด ปัจจัยที่ผลักดันให้เขียนข้อพระคัมภีร์เหล่านี้ก็คือ เขาปรารถนาที่จะชี้ให้เห็นถึงการสำแดงออกของชีวิตที่ดำเนินชีวิตพระคริสต์ ดังนั้นในข้อห้าถึงข้อเก้าเราจึงมองเห็นรูปภาพของชีวิตที่ดำเนินชีวิตพระคริสต์ ถ้าเราดำเนินชีวิตพระคริสต์ เราก็ควรให้คนทั้งหลายทราบถึงความโอนอ่อนผ่อนปรนของเรา พวกเขาควรจะเห็นว่าเราสงบ สงบสุข และพอเหมาะพอดี ยิ่งกว่านั้นยังไม่มีสิ่งใดมารบกวนความสงบทางภายในของเราได้ แต่เมื่อเราไม่สงบ เราก็ย่อมไม่ได้อยู่ในพระคริสต์อย่างแน่นอน และองค์พระผู้เป็นเจ้าก็ไม่ได้อยู่ใกล้ในประสบการณ์ของเราด้วย แทนที่จะสงบ เราอาจมีความกระวนกระวาย ซึ่งทำลายความสงบสุขของเรา และทำให้เราสูญเสียไปซึ่งสันติสุขทางภายใน ทุกครั้งที่เราสูญเสียความสงบสุขไป เราก็ไม่อาจดำเนินชีวิตพระคริสต์ได้ การที่เราจะต่อสู้หรือโต้แย้งกับผู้อื่นไปด้วย ขณะเดียวกันก็ดำเนินชีวิตพระคริสต์ไปด้วยนั้นเป็นไปไม่ได้ การดำเนินชีวิตพระคริสต์จำเป็นต้องมีความสงบอย่างสิ้นเชิง และมีความสงบสุขอย่างสิ้นเชิง โรมันสอง ปราศจากความกระวนกระวาย ในข้อหก เปาโลกล่าวต่อไปว่า อย่ากระวนกระวายด้วยสิ่งใดเลย หลายครั้งที่เราได้ยินข่าวร้าย แล้วเราก็กังวลและกระวนกระวาย ความกระวนกระวายย่อมบ่อนทำลายการดำเนินชีวิตพระคริสต์ แทนที่จะกระวนกระวาย เราควรเสนอความปรารถนาของเราทุกอย่างต่อพระเจ้า โดยการอธิษฐานและการวิงวอน พร้อมด้วยการขอบพระคุณ เช่นนี้ สันติสุขของพระเจ้าก็จะคุ้มครองใจและความคิดของเราไว้ในพระคริสต์เยซู ในวงเล็บข้อเจ็ด สันติสุขของพระเจ้าจะช่วยเราให้พ้นจากความกังวลและความกระวนกระวาย ถ้อยคำของเปาโลในที่นี้พิสูจน์ว่าการตีความข้อพระคัมภีร์เหล่านี้ตามประสบการณ์ของเรานั้นเป็นสิ่งที่ถูกต้อง ความไม่กระวนกระวายนั้นมีเพื่อรักษาเราให้สงบและสงบสุขอยู่เสมอ ในข้อหก เปาโลยังกำชับเราว่าจงเสนอความปรารถนาของท่านทุกอย่างต่อพระเจ้า โดยการอธิษฐานและการวิงวอน พร้อมด้วยการขอบพระคุณ คำว่าทุกอย่าง หมายถึงสิ่งต่างๆมากมายที่ได้เกิดขึ้นต่อเราวันแล้ววันเล่า ภายใต้พระพรขององค์พระผู้เป็นเจ้า จึงมีสิ่งที่อยู่ด้านบวกหลายอย่างได้เกิดขึ้น เราก็ได้ยินข่าวดี อย่างไรก็ตาม เรายังได้ประสบการณ์กับสิ่งที่อยู่ในด้านลบและได้ยินข่าวร้ายด้วย ถึงอย่างนั้น เราก็ควรเสนอความปรารถนาทุกอย่างของเราต่อพระเจ้า โดยการอธิษฐานและการวิงวอน พร้อมด้วยการขอบพระคุณ การอธิษฐานนั้นเป็นสิ่งที่ธรรมดาทั่วไป โดยมีการนมัสการและการสามัคคีธรรมเป็นองค์ประกอบ ส่วนการวิงวอนนั้นเป็นสิ่งที่เจาะจง คือมีเพื่อความต้องการที่พิเศษ ให้สังเกตว่าเปาโลพูดว่า พร้อมด้วยการขอบพระคุณ ไม่ใช่และการขอบพระคุณ กรณีนี้บ่งชี้ว่า ทั้งการอธิษฐานและการวิงวอนของเรา ควรจะต้องมีการขอบพระคุณองค์พระผู้เป็นเจ้าร่วมด้วยทั้งสิ้น การทำความเข้าใจถ้อยคำของเปาโลที่ว่า จงเสนอความปรารถนาของท่านต่อพระเจ้านั้น ดูเหมือนจะง่าย แต่เราไม่ควรที่จะอ่านพระคำของพระเจ้าอย่างขอพิธี โดยนึกไปเองว่าเราเข้าใจแล้ว ข้าพเจ้าได้ค้นคว้าวลีที่ว่า ต่อพระเจ้า อยู่เป็นเวลานาน วลีนี้ยังอาจแปลว่า ต่อเบื้องพระพักตร์พระเจ้า หรือในการสถิตอยู่ของพระเจ้าก็ได้ คำบุพบทที่ใช้ในภาษากรีก คือ โปรส ซึ่งมักจะถูกแปลว่า ร่วมกับ ในวงเล็บ โยฮันบทที่หนึ่งข้อหนึ่ง มาระโกบทที่เก้าข้อสิบเก้า สองโครินธ์บทที่ห้าข้อแปด หนึ่งโครินธ์บทที่สิบหกข้อหก หนึ่งโยฮันบทที่หนึ่งข้อสอง คำนี้บ่งถึงลักษณะการเคลื่อนไหวที่มุ่งไปหา ในแง่ของการเข้าสนิท หรือการไปมาหาสู่ที่มีชีวิต ซึ่งเผยเป็นนัยถึงการสามัคคีธรรม ดังนั้น ความหมายของวลีที่ว่า ต่อพระเจ้า ในที่นี้ก็คือ อยู่ในการสามัคคีธรรมกับพระเจ้า เราสามารถเสนอความปรารถนาของเราต่อพระเจ้า ได้ในการสามัคคีธรรม หรือในการเข้าสนิท และการไปมาหาสู่เช่นนี้ สิ่งนี้เรียกร้องให้เราต้องอธิษฐานเพื่อติดต่อกับพระเจ้า ในการที่เราอธิษฐานต่อพระเจ้า จะต้องมีการนมัสการและการสามัคคีธรรมเป็นองค์ประกอบ และจะต้องมีการวิงวอนเพื่อความต้องการที่เจาะจงด้วย แม้เราจะไม่มีความต้องการที่พิเศษ เราก็ยังคงต้องมีเวลามาอธิษฐานทุกๆวัน เพื่อนมัสการองค์พระผู้เป็นเจ้า และสามัคคีธรรมกับพระองค์ ขณะที่เรานมัสการองค์พระผู้เป็นเจ้า และสามัคคีธรรมกับพระองค์ในการอธิษฐานนั้น เราก็ได้รับสุขการไปมาหาสู่กับพระองค์ และมีภาคปฏิบัติของการเข้าสนิททางอินทรียภาพกับพระองค์ ผลลัพธ์ของการมีภาคปฏิบัติในการเข้าสนิททางอินทรียภาพกับองค์พระผู้เป็นเจ้าก็คือ สันติสุขของพระเจ้าจะคุ้มครองใจและความคิดของเราไว้ในพระคริสต์เยซู ในวงเล็บข้อเจ็ด อันที่จริง สันติสุขของพระเจ้าก็คือตัวของพระเจ้าผู้เป็นสันติสุข ในวงเล็บข้อเก้า ซึ่งได้ซึมซาบเข้าสู่ตัวเราผ่านการสามัคคีธรรมที่เรามีต่อพระองค์โดยการอธิษฐาน สันติสุขนี้ก็คือแรงต้านความกลัดกลุ้มและยาแก้พิษความกระวนกระวาย ในวงเล็บโยฮันบทที่สิบหกข้อสามสิบสาม ข่าวร้ายหรือสถานการณ์ที่ยากลำบากอาจทำให้เรากังวลหรือกระวนกระวาย เราจะพบยาแก้พิษความกระวนกระวายนี้ได้ในขณะที่เราอธิษฐาน มีภาคปฏิบัติของการไปมาหาสู่กับพระเจ้า และรับสุขการเข้าสนิททางอินทรียภาพ จากนั้นสันติสุขของพระเจ้าก็จะถูกถ่ายเทเข้าสู่ตัวเราอย่างอัตโนมัติ โดยที่เราไม่รู้ตัว สันติสุขที่ถูกถ่ายเทเข้ามานี้จะกลายเป็นแรงต้านความกลัดกลุ้ม และกลายเป็นยาแก้พิษความกระวนกระวาย เรารู้ได้จากประสบการณ์ว่าเราได้รับยาแก้พิษความกระวนกระวายนี้ ในเวลาที่สันติสุขของพระเจ้าได้ซึมซาบเข้าสู่เราโดยการอธิษฐาน การมีสันติสุขของพระเจ้าเป็นแรงต้านความกลัดกลุ้มนั้น ไม่ได้หมายความว่าสิ่งที่น่ากลัดกลุ้มจะหายไป แม้สิ่งที่น่ากลัดกลุ้มยังคงอยู่ แต่ก็มีแรงต้านไว้ไม่ให้เสียสมดุล ส่วนพิษของความกระวนกระวายก็ยังคงอยู่ในตัวเรา แต่เรามียาแก้พิษ ซึ่งก็คือสันติสุขของพระเจ้าที่ได้ถ่ายเทเข้าสู่ตัวเรา ผ่านการที่เราสามัคคีธรรมกับพระเจ้าในการอธิษฐานนั่นเอง เมื่อเรารับสุขพระเจ้าเป็นสันติสุขของเรา ภายในเราก็จะสงบลง ในข้อเจ็ด เปาโลกล่าวว่า สันติสุขของพระเจ้าจะคุ้มครองใจและความคิดของเราไว้ในพระคริสต์เยซู ศัพท์ในภาษากรีกที่แปลว่า คุ้มครอง นั้นอาจแปลว่า เฝ้าระวังป้องกันก็ได้ พระเจ้าแห่งสันติสุขจะทรงลาดตระเวน หรือเป็นยาม เฝ้าอยู่ที่ใจและความคิดของเราในพระคริสต์ ใจเป็นแหล่งกำเนิด ส่วนความคิดเป็นผลลัพธ์ การที่สันติสุขของพระเจ้าคุ้มครองทั้งใจและความคิดของเราไว้ จึงหมายความว่าสันติสุขของพระเจ้าเป็นยาม คอยลาดตระเวนไปมาอยู่ระหว่างใจและความคิดของเราในพระคริสต์เยซู สันติสุขของพระเจ้าซึ่งคอยลาดตระเวนอยู่ภายในตัวเราเช่นนี้ ได้รักษาเราให้สงบและสงบสุข แม้ว่าเราอาจมีสิ่งที่น่ากลัดกลุ้มและน่ากระวนกระวายอยู่หลายอย่าง แต่ก็ไม่มีสิ่งใดอาจรบกวนเราได้ นี่ไม่ได้เป็นเพียงคำสอน แต่เป็นพระคำที่สอดคล้องกับประสบการณ์ของเรา เรารู้ได้จากประสบการณ์ว่าสันติสุขของพระเจ้าที่ได้ซึมซาบเข้าสู่เรานั้น ได้รักษาเราให้สงบอยู่เสมอ ต่อมนุษย์เราจะต้องมีความโอนอ่อนผ่อนปรนที่ได้กล่าวไว้ในข้อห้า และต่อพระเจ้าเราจะต้องมีการสามัคคีธรรมที่เปาโลได้เอ่ยถึงในข้อหกถึงข้อเจ็ด ในฐานะที่ความโอนอ่อนผ่อนปรนและการสามัคคีธรรมคือสองด้านของการสำแดงแห่งชีวิตที่ดำเนินชีวิตพระคริสต์ซึ่งนำหน้าด้านอื่นๆ ความโอนอ่อนผ่อนปรนและการสามัคคีธรรม ย่อมทำให้ภายในของเราสงบอยู่เสมอ เมื่อเป็นเช่นนี้เราก็จะกลายเป็นคนที่สงบสุข ทว่าก็ไม่ได้หมายความว่าจะไม่มีสิ่งที่อยู่ในด้านลบเกิดขึ้นกับเราเลย แต่หมายความว่าเราไม่จำต้องถูกรบกวนด้วยสิ่งที่เป็นด้านลบ อย่าได้บ่นเกี่ยวกับสถานการณ์ที่อยู่ในการดำเนินชีวิตของท่าน จงดำเนินชีวิตพระคริสต์ ด้านแรกแห่งการสำแดงออกของการที่ท่านดำเนินชีวิตพระคริสต์ก็คือความโอนอ่อนผ่อนปรน การกล่าวว่าเราควรจะโอนอ่อนผ่อนปรนและปราศจากความกระวนกระวายนั้นไม่ได้หมายความว่าในแต่ละวันเราจะได้ยินแต่ข่าวดี บ่อยครั้งที่ซาตานจะส่งข่าวร้ายให้แก่เรา แต่เราไม่ต้องไปกัดกลุ้มกับข่าวร้ายนี้ เพราะเรามีสันติสุขของพระเจ้า ซึ่งก็คือตัวของพระเจ้าเอง ผู้เป็นสันติสุขอยู่ในเรา คอยคุ้มครองความรู้สึกทางภายในของเรา แต่ถ้าเราอยากมีประสบการณ์ต่อสันติสุขของพระเจ้า เราก็ต้องอธิษฐานและสามัคคีธรรมกับพระเจ้า ในฟิลิปปอยบทที่สี่ข้อห้าถึงข้อเจ็ด นอกจากความโอนอ่อนผ่อนปรนและการไม่กระวนกระวายแล้ว เปาโลก็ไม่เอ่ยถึงเรื่องอื่นเลย เขาเพียงแค่ชี้ให้เห็นถึงสองด้านที่สำคัญของชีวิตที่ดำเนินชีวิตพระคริสต์ซึ่งก็คือการที่เรามีความโอนอ่อนผ่อนปรนแต่ไร้ความกระวนกระวาย เมื่อเราโอนอ่อนผ่อนปรนและปราศจากความกระวนกระวายแล้ว เราก็จะถูกรักษาให้คงไว้ซึ่งความสงบสุขและอยู่ในบรรยากาศที่สงบ เช่นนี้เราก็จะสามารถดำเนินชีวิตพระคริสต์และรับสุขพระคริสต์ได้อย่างครบบริบูรณ์ จบตอนที่ ยี่สิบเจ็ด คุณธรรมที่เลอเลิศในการดำเนินชีวิตคริสเตียนตอนที่หนึ่ง จากหนังสือบทเรียนชีวิตฟิลิปปอย โดยวิทเนส ลี พิมพ์และจัดจำหน่ายโดย ห้องสมุดกิตติคุณแห่งประเทศไทย หากท่านสนใจอยากสั่งซื้อหนังสือ หรือต้องการมอบถวายเพื่องานแปลและจัดพิมพ์ กรุณาติดต่อโทรศัพท์ ศูนย์ สอง เจ็ด สี่ หก ห้า เจ็ด เจ็ด แปด หรือ ไลน์ แอท Gospel Bookroom